โอ้ย
เสด็จพี่เพคะ
โอ้ย
เสด็จพี่ อาการเป็นจังใดเนาะ ก็เป็นแบบนี้เนี่ย
บอกก็อย่าให้พี่กินบ้าหลายขวด
โอ้ยบอกแล้วว่าอยากกินอยากกิน เสด็จพี่เพคะถึงที่ประทับแล้ว นั่งก่อนเพคะ
โอ้โอ้
เสด็จพี่
เออ
เสละ เสด็จพี่เป็นจังใด อาการแบบนี้มันเกิดขึ้นได้จังใดเพคะ เสด็จพี่
ปวดหัว
ปวดหัว แบบไหนนี่
เจ้าเป็นนางยักษ์
ฮะ
เจ้ามันนางยักษ์ เจ้าเฮ็ด ให้ เจ้าเฮ็ดให้คอย ทีมรูปเมีย12 คน
ตายแล้ว แสดงว่า อาคมที่เฮาว่างไป มันต้องเสื่อมแท้แน่นอน เสด็จพี่มองเห็นความ เป็นจริงแล้ว เสด็จพี่อันนี้คือเมียของเสด็จพี่นะเพคะ
ใช่
อย่ามาใกล้ ออกไป
ข้าเอง ข้านี่แหละที่เป็นคนนำดวงตามาคืนให้แม่ของข้าได้สำเร็จ
เดี๋ยว อ๋อ ปาติโท อันนี้เลยคือนาง12เจ้าขึ้นนำอดวงตาไว้ซุปนี่เหรอ ฮ่อ กล้าดีจังไหนมาเห็นแบบนี้ เรานะ บ่ยอมดอก เรานะ ก็คือ แม่ของลูกทั้ง12 คน เจ้าสิมาบอกนี่สิได้ยังไงมองเห็นบ่นี่ฮะ
แม่ ข้าขอโทษที่ข้าหนีมา ข้าแค่กลัวว่าแม่จะกินเรา
ฮะ
พยานมุเจ้า
ญาติกูกินมึงฉันบอก
แม่แล้ว
ว้ามึงก็ต้องญาติ ถ้ามือนี่กูสิว่าคำขอโทษของสู กูบ่ขอโทษเด็ดขาด ถ้าญาติกูกินแล้วก็มือนี่กูกินสวยไว้ดินะ
ว้าย
ฮะ มึงมาเดี๋ยวนี้มึงกินได้ไหม ใส่ ใส่เดี๋ยว เฮ้ย ไอ้หบอ้วนเนี่ย มึงอยากกูกินคักเสฮะ มึงรู้ป่าวว่า ความแค้นของกูที่ให้พวกมึงไป ทั้งความหักทั้งทุกสิ่งทุกอย่าง มึงกล้าเห็นกูสิได้กูจะกินมึงให้มันเดี๋ยวนี้
ตายบ่ ตายบ่บัน
ตายแล้ว มึงมีมนต์อีหยังเฮ็ดให้กูเป็นจังซี่
ว่าแม่นเบาหวานมันขึ้นที่สุด
มันคือเจ็บปวดจังซี่ ตายแล้วเสด็จพี่ เสด็จพี่ไปคะ เสด็จพี่ โอ้ย เสด็จพี่
เดี๋ยวมึงก็ได้กินเดี๋ยวมึงก็ได้กินโปรตีน
เสด็จพี่ ใส่เรือพี่เนี่ยแม่เมีย
ไปตายเจ้าจงไปตาย
ไปตาย ตายแล้ว แล้วก็เป็นแบบนี้ โอ๊ย ซอยเนี่ยซอยเนี่ยซอยเนี่ยเสด็จพี่
เดี๋ยว
ซอยเนี่ย โอ้เจอตีนมา
มันตายแล้ว
ซอยเนี่ย
นางไปแล้ว
ตายแล้วตายแล้ว
นางไปแล้ว
ผมนำหนามัน
ตายบ่ ตายแล้วบ่
เมียทั้ง12ของข้า ข้าต้องขอโทษพวกเจ้า ทั้ง12จริงๆ
ไม่เป็นไรหรอกพวกข้าเข้าใจท่าน
นี่ลูกข้าหรือเปล่า
ใช่จ้ะ
นี่คือ ลูกพ่อ
ใช่แล้ว ข้าคือรถเสน
มาให้พ่อกอดสักที
ไปกอดเอาลูกไปกอดเอา
ข้าขอโทษพวกเจ้า ขอโทษจริงๆ
กอดข่อยน้ำแน่ ข่อยกับเมียเจ้าคือกันดี เจ้าสี่พี่บ้าสิบ่รับผิดชอบตี ข่อยกับเมียเจ้าเด้
ข้าไม่ได้พกยาแก้แพ้มาด้วย
เปลี่ยนคือวางสั้น
ข้ากลัวผื่นข้าขึ้น
โอ้ย ฉันมาแมนแมงบง
ทำไม
ไหนอีก
ทำไมเจ้าถึงทำกับข้าอย่างนี้
ท่านพ่อท่านแม่ พวกท่านหลบไปก่อน
ดูแล
เดี๋ยวข้าจัดการเอง
ดูแลตัวเองด้วยนะลูก
เมรี
เจ้ามาหลอกว่าเจ้ารักข้า แล้วเจ้าก็ทิ้งข้าไปแบบนี้เหรอ
เมรี ที่ข้าต้องทำแบบนี้ เพราะข้าทำเพื่อพ่อกับแม่ของข้า ข้าทำเพื่อครอบครัวของข้า
ทำไมเธอถึงมาหลอกลวงข้า ว่าเจ้ารักข้า
ข้ารักเจ้าจริงๆนะเมรี ความรักมันหลอกกันไม่ได้ แต่เจ้า มาทำร้ายครอบครัวของเราก่อน
เธอเจ้ากลับไปกับข้าได้ไหม เราไปครองรักกันนะ
ไม่ได้ เจ้าเป็นยักษ์ ส่วนข้าเป็นคน ยักษ์กับคนอยู่ร่วมกันไม่ได้ เมรี เมรี
ใช่สิ ฉันมันก็เป็นแค่อสุรกายสินะ สาวใจหนักเมื่อความรักมาเหลือค่า รักต้องร่างเพียงรูปร่างไม่เหมาะสม สวยแต่รูปจูบไม่หอมกลับชื่นชม ต้องตรอมตรมถึงรักแท้แพ้กายา อันความรักจนหมดใจ ที่มอบให้ ยังไม่ได้แค่เศษเสี้ยวปรารถนา รูปไม่งามยามเสียใจ ใจเย็นชา ลั่งน้ำตาเพราะเสียรัก รักสลาย ขึ้นชื่อว่าเจ้าหญิง ก็คงต้องคู่กันกับเจ้าชายอสูรกาย จังเฮาคงบ่มี หวัง ถ้าเว้าเรื่องหัวใจ หักที่มีให้บ่แพ้ไผคือกัน เจ้าชายที่เจ้าใฝ่ฝันที่หักเขาจนเบิดใจ ปีศาจร้ายก็มีหัวใจหักเป็นคือกัน แต่มีบางเรื่องเฮาอยากสิถามว่าเป็นอีหยัง เป็นหยังเจ้าหญิงต้องรอแค่เจ้าชายทั้งที่อสูรร่างกายก็ฮักเจ้าหญิงบ่แพ้กัน เป็นหยังคือแบ่งชนชั้นเอาแพ้เขามองได้ อสูรร่างกายโหดร้ายตอนนี้จะฟังดีๆมันก็มี แต่หัวใจโอกหักยามใด มันก็มี แต่น้ำตา ปีศาจร้ายก็มีหัวใจหักเป็นคือกัน แต่มีบางเรื่องเฮาอยากสิถามว่าเป็นอีหยัง เป็นหยังเจ้าหญิงต้องรอแค่เจ้าชายทั้งที่อสูรร่างกายก็หักเจ้าหญิงบ่แพ้กัน เป็นหยังคือแบ่งชนชั้นเอาแพ้เขา มองได้ อสูรร่างกายโหดร้ายตอนนี้จะฟังดีๆมันก็มี แต่หัวใจโอ้หางามได้ มันก็มีแต่น้ำตา เป็นหยังเจ้าหญิงต้องร้องแค่เจ้าชายทั้งที่อสูรร่างกายก็หักเจ้าหญิงบ่แพ้กัน เป็นหยังคือแบ่งชนชั้นเอาแพ้เขา มองได้ อสูรร่างกายโหดร้ายตอนนี้ถ้าฟังดีๆมันก็มี นะหัวใจโอ้หางามได้ มันก็มี อกหักยามได้มันก็มีแต่น้ำตา อกหักยามได้ มันก็มีแต่ น้ำตา
เพชร เมรี
ชาตินี้ ข้าเป็นคนตามเจ้ามา ชาติหน้า ข้าขอให้เจ้าเป็นคนตามเจ้าไปบ้างก็แล้วกัน
เมรี เมรี ไม่ เมรี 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 ไม่ เมรี เมรี เมรี
แม้เรื่องราวนี้จะแสนเศร้า แต่แท้ที่จริงแล้ว หาใช่ไม่ เพราะการพลัดพราก คือบทเริ่มต้นของการเดินทางใหม่ทุกเส้นทาง รถเสน ผู้ที่มีศรัทธาแห่งความรัก เกิดมาเป็น พระศรีทน ผู้กล้าแห่งแดนไกล ส่วนเมรีนั้นผู้เสียสละทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อความรัก กลับมาเป็น มโนรานางฟ้าแห่งสายน้ำสองดวงวิญญาณที่เคยผูกพันจะได้พบกันอีกครั้ง ในรูปแบบใหม่ เส้นทางใหม่ เรื่องราวนี้อาจจะกลับมาเล่าขานใน EP ต่อไปก็เป็นได้ เสียงปรบมือให้กับทีมงานนักแสดงทุกๆท่านครับ
และนี่คือ EP 52 นาง 12 ของเราค่ะโตเกียวมิวสิกไลฟ์สตรีมมิ่งนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะวันนี้สนุกสนานไหมคะ การเล่าเรื่องนาง 12 ในแบบฉบับของโตเกียวมิวสิคค่ะ และแน่นอน